เฮ้ยป๊อป
เออเจอเจอเจอ
ใหม่ๆมันโคตรดีทุกคนเลย
ไม่ร้อย
เดี๋ยวนะคือเกมนี้มีแค่นี้เหรอเรายืนคุยกันในนี้เหรอ
โอ้ยพริกเข้าตา
กด จี วันได้ไหมกด
Why would you do that?
พี่เลยเดียว
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ใช่
พี่เอก
คนเพิ่ม
เอากูหายเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยช่วยกูด้วยใครฮัลโหล วู้เฮ้ยช่วยกูด้วย ไม่เห็นมองไม่เห็นเลยเลย เฮ้ยช่วยกูด้วย อะไรวะ กูตายแล้วเหรอเนี่ย
เอาสังเวยมาแล้วพี่ลองฟาร์มคิวเลย
เข้าเลย เขียวเสวยเลยเขียวเสวยเลย
อย่างนี้เหมือนกันหมดเลยเหรอ
อ่าเหมือนกันหมด
เฮ้ยป๊อป
เต็มหน้าเลยมันกดย่องแล้วก็ผ่านไปได้กดย่องเอา ย่อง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 เออโอเค
เฮ้ย
ใครโดนยิงอ่ะ
ผมผมไม่ตายผมถึกผมถึก
อันนี้ศพใครอ่ะ
แพทเหรอ
ไหนแบกศพมาหน่อย
แพตตี้
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ตัวยืด
มันย่องย่องผ่านได้ย่องผ่านได้ สวยเลย รอดนี่รอด โอเค
อ้าว
ระเบิดเอาแล้วใครเหยียบอ่ะ
แล้วมันระเบิดได้ยังไงวะ
เฮ้ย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  เฮ้ย หนีหนีหนี
เพิ่งมา
มานานยังพี่
ใครเก็บพึ่งไปขายไหม
ทำไมประตู เอ้า ทำไมกลับมาเร็วจัง
Hello motherfucker.
Run.
ชิดชิด
Fuck this shit, I'm out.
ฮัลโหล รอดหรือเปล่า
ผมอยู่ แล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาวิ่งไปฝั่ง
ผมผมยืนปิดเปิดประตูผมยืนเปิดเปิดปิดประตูเล่นอยู่แล้วอยู่ดีมันก็วิ่งผ่านผมไป
มันวิ่งไปทางนู้นนั่นไงมันอยู่ห้องนู้นไปมันมาแล้ว
เอาพี่เอา อุ้ยเหี้ย
ไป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 เก็บแล้วเก็บแล้ว
นึกว่าเราจะกลับเลย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารังผึ้งไหมรังละร้อยพี่
เฮ้ย เดี๋ยวใคร ใครลังพึ่งเอาลังพึ่งมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเอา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 
นี่นี่มันมันมี
อีกล้างมีอีกล้าง
ลังละร้อย
มันมีอีกรังหนึ่งมีอีกรังหนึ่ง
มีอีกล้าง
ไม่ก็
ใช่เหรออ่าเก็บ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 
หยิบยังไงอะ
ใครเป็นนักนักปราบพึ่งวิ่งวิ่งหนีเลย
ระวังโดนเจสันสเตแทมเล่นนะเว้ยไปช็อตเหรอ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ทำไงอ่ะ
ลากลากหน่อยลากหน่อยใครอ่ะผมเหรอเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแล้วแล้ว
เพียบเอาเพียบเอาเพียบเอา
ไปแล้ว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 หนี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 
ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อตมันช็อต
เฮ้ยผมตกเหว เฮ้ยผมตกเหวช่วยด้วย
มีหมาด้วย
ตัวใหญ่
พี่เอกตาย
มีหมาด้วยตรงนั้นไม่มีหมาด้วย มายัง
เราไปเลยไหม
ไปแล้วผมพี่เอกเอาผมพี่เอก
หน้านี้เลย
เฮ้ยแล้วกูยังไม่ได้ขึ้นยานเลย
ทิ้งเขาไว้ที่นี่แหละตอนนี้คือเราแพ้แล้ว เพราะว่าเราส่งงานไม่ตรง deadline
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เราโดนไล่ออกอันนี้
Welcome to our disciplinary process.
ไม่เป็นไรเราจับมือกันไว้พี่ เราจะฆ่าเราแล้ว
เรากำลังโดนไล่ออก
ฮะ
โอ้
เออย่องย่องผ่านมาย่องย่องผ่านมาไปเจนเดินไปเลย
ยรอด
เออ
ไป
สแกนเฮ้ยนี่ของอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยของ
อุ้ยตายซะแล้ว
อ้าว
พี่เอกตายแล้วใครรับ เฮ้ยเราเราฟาร์มห้องนี้ดีกว่า
เมื่อกี้ อ่ะแล้วพี่ได้ป่ะ
อยู่อยู่อยู่ ไอ้นี่คือทางที่เราขึ้นมาถ้าถ้าจะกลับต้องวิ่งผ่านป้อมอ่ะ
ทางการอันเนี้ยเราต้องลงข้างล่างอ่ะ กระสุนพี่ยังไงอ่ะ
ยากว่ะมันผ่านป้อม
มาแล้ว ไปทีละคนต้องไปทีละคน
Hello.
ไปพี่ไปมันรีโหลอยู่ไป
เฮ้ยอะไรคือไฮโดรเจน
มันมีสลามันมีสลา มันมีสลา
วู้ฮู้
มันมีนางเมือกอ่ะ
แล้วมันมี มันมีคือไฮโดรเจน
ใครตายอ่ะ
อันนี้
เอฟ
โดด
ของใคร
ไปเลยไปป้อม
ไม่ได้ด้วย
เนี่ยขาใครอ่ะอันนี้ขาใคร
เมา ขาไอเจมันหยิบพี่อะไรพี่จะหยิบมันอ่ะ
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
เอฟเอฟหยิบหยิบขาเจได้ไหม
กูถือกูถือไอ้นี่อยู่อะเด
ใครมีช่อง ใครมีช่องเล็กบ้างใครมีช่องเล็กช่องหนึ่งบ้าง
ผมมีช่องเล็กช่องหนึ่ง
อ่าเอาอย่างนี้ไปเอาอย่างนี้ไป
ได้แล้วได้แล้ว
ไปพี่
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
รอ
ทางไหน
ไม่รู้เลยพี่
มึงไฟฉายไม่ติดไฟฉายเมาไปแล้ว
แบตหมดแล้วเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยป้อม
ว่า
อ่า
เสียงใครอ่ะ
อ่า
โอ๊ย
เอาของเอาของมาไว้หน้าประตูได้นะเดี๋ยวจะเป็นคนขนไปให้
ได้แล้วแม่ตา ไปแล้วหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เจมันเหยียบเหยียบขี้หมาตาย
เอาไปขายเลยปะล่ะ
มีอีกฝั่ง มีอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันไหม
โอ้ โอเคได้เลยนี่ไง
มีอะไรเลยครับเซิร์ฟเวอร์
เลยเลย
What the hell
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
autopilot
เอ้า จะไปแล้วเหรอ
เอ้ยกลับไปละ
ขับไวใช่ไหม
กูตายเขากูตายแล้ว
ฮะ
อ้าว
โดดยานออก
ไอ้เจ
โอ้
โอ้โห
ย
ผมผมไม่รู้
โอ้โหมัน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คนตายสนุกคนตายสนุกเลย
สองวัน
อ่ะ
ปะ
จอดแล้วไปเลย
มันไล่ออกแบบออกยานจริงๆอ่ะมันผลักเราออกยานเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
มาโดนโก้หนึ่งสามโก้
อ้าว
ระวังตาย
เฮ้ย
หนึ่ง
ใคร
รีบ
เอาตายแล้วหนึ่ง
สองสามโก้
มันยังไม่จอดมันยังไม่จอด
แล้วป๊อป ป๊อปมันตายไปแล้ว
โอ้โห
What
หนูขอลาออกจากทีมนี้ค่ะหนูว่าทีมนี้ไม่มีประสิทธิภาพ
เอาไปไหนกันหมดละ
กลับไปที่ยาน
ไปไหนกันนะ กลับหมดแล้วออกเหรอออกปะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนต่อยเพื่อนต่อย
เฮ้ยเก็บลังเก็บลัง
เฮ้ยพึ่งมาเฮ้ยโอ้ย
แล้ว ช่วยด้วย
โอ้เพื่อนมันมา พี่มันโต
พึ่งมาเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเข้า
ไอ้เพิ่งต่อยผมไม่ได้ผมหลบหลบใต้ยาน
ได้เลยวางได้เลย
เอฟ
ผมอยู่ข้างนอก
โอ้ยโอ้ยมันกัด
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเปิด
ผมได้
โอ้ย
ประตูทำไมเปิด
โอ้ย
ปิด
ทำไม
ใครเปิดไม่รู้ใครเปิดไม่รู้ ปิด
เอาออกไป
เอาง่ายๆในในยานเลยสองศพ
เอาพี่กับเพชรตายแล้ว พี่กับเพชรตายแล้วโอ้ my god
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยสามคน
ไอ้เหี้ยเหลือเหลือเราสามคนเอฟเจม ตายตาย เอฟ
พึ่งมันอยู่ในยาน
เอฟมึงอยู่ตายยังเอฟเอฟมาตายยังไม่ตายยัง เอ้ยเอฟเพิ่งต่อยกูเอฟเพิ่งต่อย
มันต่อยกูไม่ได้ต่อยมึง
เนี่ย
เฮ้ยมึงมึงเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูล่อผึ้งออกมาแล้วมึงเข้าไปปิดยาเลยนะ
ได้
เต็มตัวนะ
เออแล้วมึงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไปไปเอ้ยกูจะตายแล้วเร็ว เข้าเลยเข้าเลย
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดไม่ได้ปุ่มพังไอ้เหี้ย ปุ่มพังเอาปิด
ปิดแล้ว
กูก็ปิดปุ่ม
เฮ้ยไปไอ้เจมอะ
เจมตายแล้ว
ไปไปยาออกยาดีกว่าไป
เจมตายยังวะแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยไปดูไปดู
เอฟทำไมเฮ้ยเฮ้ยเอฟเอฟเพิ่งเปิดประตู
อ้าว
อ้าว
เอา
พี่เอฟตาย
เอฟตายยัง
โดนแล้วพี่เจมส์มันโดนผึ้งตอมแล้วพี่
อย่างห้าว
เราอยากจะได้รังผึ้งกลับไปขายขนาดนั้นเลยดูดิ
เดี๋ยว
โอ้ย
เราเอาแค่พึ่งเราปล่อยพี่เต้ไว้
ยังเลี่ยงอีกอะ
ไม่ได้ต้องไปส่ง
เอ้า ไอ้เจมส์ ไอ้เหี้ยเรดกู
ไปขาย
เนี่ยเราไปแบบว่าให้พี่เต้งงงๆเลย
อ๋อโอเคได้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  Life of เตโก
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วถ้าเราออกตอนนี้เลยเราได้พึ่งร้อยบาท
ไม่น่าได้นะตายหมดแล้ว
พึ่งต่อย
ต่อยพึ่งต่อย
ต่อยนานยัง
แต่พวกกูต่อยโดนต่อยนานแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราเหลือเวลากี่วัน
เมื่อกี้เราได้สมญานามด้วยนะ
เราเหลือหนึ่งวันพี่เราไปได้
Lazy Net Employee
แย่แล้วอ่ะกำลังจะปิวออกจากยานอีกแล้วพี่
ไม่ไม่
มามามา
ศูนย์เดย์เหรอ
บริษัท
เต้นไหมเราเต้นเราเต้นดีกว่า
To sell your scrap metal and other goods.
ฉลองพี่งั้นเราไปมอบ
งั้นเราเราขึ้นยานเลย <laughs> ไปมอบอ่ะ
โอเคงั้นมัน multiverse นี้ผมไปก่อนนะเจอกัน
เราลงบริษัทเลย
แล้วพี่ไปไวจัด
เจ๊มันจอดโคตรใกล้ทางเข้า
ไปหน้าห้องหัวหน้าห้องแล้วเราไปมอบกัน
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้คือที่ขายของ
ไม่ตายอ่ะ
โดนกินก็ไม่
ไม่โดนอ่ะ
ไอ้เจมเหรอ
ไม่โดน
มอบดิเฮ้ย
เออต้องมอบต้องมอบเราจะได้เล่นเกมใหม่กัน ทำไมผมกดแล้วทำไมทุกคน แล้วทำไมมันไม่กินผมอ่ะ
ไม่เหี้ยไม่